สวัสดีครับชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ ก็อัปเดตแล้ว Dark Fina ก็มาแล้วนะ อืม <laughs> ส่วนผมก็เมื่อวานไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาฮะ โดนลากไป วันนี้ก็เละเลย นี่กีไอไม่หยุดเลย <laughs> เหมือนจะหายจะหายอยู่แล้วนะ เศร้าเลย คลิปก็จะ jump skip เป็นช่วงๆครับ เพราะว่าผมหนีไปไอครับ <sighs> แย่เลย อ่ะ เดี๋ยว มาลองดูกันใหม่ พูดน้อยฮะ <laughs> เออ แต่ใครเล่นมืดอ่ะ ยังไงควรจะมีจริงนะ ดาร์คฟีน่า มัน มันดีจริงนะ อืม ส่วนผมก็ อย่างที่บอกครับ ผมก็บายเหมือนเดิมฮะ รอเฮเลน่าอย่างเดียว <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดกดดาร์คฟีน่าตอนนี้ เดี๋ยวตอนเฮเลน่าผมจะเละแน่นอน <laughs> แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นซะด้วย ขั้นมืดเนี่ย แพ็คมาขายนะครับ อ่า มาดูก่อนเลย อืม โอเคมีอันนี้นะ อ่า อย่าลืมไปฟาร์ม โอเคนี้ด้วย อ่ะ อันนี้ยังเหลืออีกหกวันนะ โอ้ย คือนั่งมาทั้งวันไม่เป็น พอสามโมงจะพูดอะ เอาเลย แบบไม่ไหวแล้ว ปวดหัวเลย อ่ะ มาดูช็อปกันบ้างนะ อ่ะ ไหนดูสิ อ่า นี่นะครับ Summer Deluxe อ่ะ อันนี้ สิบขวดนะครับ อันนี้ดี อันนี้เหมือนเดิมเนาะ ห้าพัน เพศได้สามจั่ว สามสิบจั่ว อ่ะ อันนี้ สองพัน เพศได้แปดสิบชาร์จ ใครมีเพศก็ซื้อได้ โอ้ ถือว่าโอเค อันนี้ แปดสิบ ไมสเฟียนะครับ สองพัน เพศ ถ้าตีเป็นราคามันก็คุ้มกว่าซื้อปกตินะครับ แต่แต่ด้วยเพศนะ อ่า มีอันนี้ อืม ก็มี อ่า อันนี้เท่าไหร่ ห้าสิบขวด ไม่ค่อยคุ้มมั้ง อืม อะไรอีก อืม ช่วงนี้เกมก็ เหมือนมาตามครรลองครับ ยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษ อาจจะรอชาร์จตอนครบรอบ สองปีครึ่งป่ะ สองปีครึ่งยังเกมเรา สองปีครึ่งแล้วมั้ง ใช่ไหม เออ ตอนนั้นนะ น่าจะมีหลายอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลย ซื้อ อยากได้อะไรซื้อได้เลยฮะ อันนี้ อ่า โอเค อ่า ซากุระได้ อี เอ็กซ์ ใช่ป่ะ หรือเปล่า อ่า อันนี้ก็เหมือนเดิม เออ ไม่มีอะไรใหม่เลย เดี๋ยวดู unit สิ ที่คาถาวนมาเพราะว่า ได้ อี เอ็กซ์ ใช่ไหม ซากุระ ไหนดูซิ ดูซิ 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 หรือได้ อ๋อ ได้มานานแล้วป่ะ ซากุระ เออ ค้างไปแล้ว อืม เหมือนผมไม่เห็นว่าเขียนว่าได้ อี เอ็กซ์ ใช่ไหม เหมือนได้มาพักนึงแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิด เหมือนเคยทำรีวิวไปแล้ว จำได้คุ้นๆ เออ แต่ยังไม่ได้ทำ เท่านั้นเอง นะ แล้วก็อะไรอีกนะ อ่า ม็อกช็อป อ่า ไปดูม็อกช็อปกัน เอ้ย ให้ผมพูดเยอะเลยวันนี้ผมจะตายแล้ว อ่า เหมือนเดิมนะครับ การันตีที่ สองพัน เหรียญ เอ้ย เออ ไปดู summon กัน นี่นะครับ อ่า เก้าสิบ unit shard การันตีธรรมดานะ ทำไมถึงมี อืม เก้า step ของซากุระด้วยนะ ประหลาดชะมัด อืม อืมฮึ อืม ผมกำลังสงสัยเลยว่าผมจัดคลิปจบได้จริงปะเนี่ย เออ เย่ เออ โอเค ประมาณนี้ มันน่ากดจริงๆ นางน่ารักอยู่นะ <laughs> อ่า อันนี้ เก้า step นะครับ ใครอยากได้ก็ ตรงนี้เลยนะ อ่า อืม อ่ะ ประมาณนี้ฮะ ห้า step อันนี้ อย่างที่เคยบอกว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม อันนี้มี สองพัน เพศช่วย เรื่อง ไมสเฟีย นะครับ ถ้าเกิดใครเอาก็ถือว่าดีอยู่นะ อ่ะ ตรงนี้มีชาร์ตเหมือนเดิม โอเค ไม่น่ามีอะไรเป็นพิเศษหรอกมั้ง รับของหน่อย อืมอืมอืมก็ไม่มีอะไรฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน สภาพผมไม่ค่อยดีนะฮะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ผมจะแย่แล้ว เดี๋ยวมีคลิป เอ่อ ลิงก์คำอัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ สภาพดีกว่านี้เยอะเลย โอ้ไม่ไหว แย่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  ไม่รอด โอเค สาระไม่ค่อยมี มีแต่เรื่องบ่นๆ อ่ะ ก่อนจากกันก็ขอบอกว่า ใครที่อยากได้ก็ขอให้ได้นะ เออ ผมเชียร์นะตัวเนี้ย แต่ผมไม่ได้กดเองนะครับ โอเคนะ ขอให้ทุกคนโชคดี เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย